จากสถานการณ์โควิด-19 ที่ผ่านมา ส่งผลให้ผู้คนตกงานเป็นจำนวนมาก เนื่องจากบริษัทต่างๆ ลดขนาดหรือปิดตัวลง ทำให้คนส่วนใหญ่ไม่สามารถหางานใหม่ได้ ทั้งที่ในความเป็นจริงแล้วมีผู้ที่ต้องการจ้างงานอยู่ แต่ผู้จ้างอาจจะไม่สามารถจ้างงานในรูปแบบของงานประจำได้ และไม่มีช่องทางที่จะติดต่อหาคนมาทำงาน ดังนั้นเราจึงได้เกิดแนวคิดในการพัฒนาแอปพลิเคชัน MATCHa Match Your Job เพื่อเป็นสื่อกลางในการประสานงานระหว่างผู้จ้างและผู้รับจ้าง ในรูปแบบของงานรายวันหรืองานพาร์ทไทม์ใช้งานได้ทั้งในคอมพิวเตอร์ โทรศัพท์มือถือ สมาร์ทโฟน และแท็บเล็ต ผู้ที่สนใจจ้างงานสามารถระบุงานที่ต้องการจ้าง วัน เวลา สถานที่ ค่าจ้าง และจำนวนคน ระบบจะทำการแจ้งงานไปยังผู้รับจ้างที่มีคุณลักษณะเหมาะสมกับงานนั้นๆ ด้วยแอปพลิเคชันนี้ โดยเชื่อว่าจะช่วยให้ทุกคนพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกัน